บรรยากาศแบบนี้มักหลายทุกคนเด้อเห็นบ่ อยู่ไร่อยู่นา สงบดี ได้โตแล้วสองโตแล้วแม่นบ่
เลย
<laughs> ปลาหยังปลาเค็งติ
โอเคนะ
อ้าวอ้ายบัดอ้ายสิทธิ์มื้อนั้นคือบ่ได้ <laughs> บ่มาแล้วตัวข่อยเว้าว่าปลาตัวบักใหญ่ปลาเค็งบักใหญ่ใหญ่เติบได้ทุกคนเด้เห็นบ่ ใหญ่ได้แม่นว่าน้อยๆได้ ทุกคน เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งมาตักเบิ่งเนาะว่ามันใหญ่ส่ำใดละ ยามมา อืมทุกคน
โอ้ นี่เริ่มใหญ่ละ
ถอยไปดูหั่นพอดีแล้วบ่
เริ่มใหญ่ละ
แต่ว่าย่างอีกเนาะ สบายดีทุกคนสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุกบ่าวลาวใต้เด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้หมู่แชตมาบอกว่าหัวอาหารปลาหมดอีกแล้ว ก็เลยว่า สิเข้าไปหามันเนาะแล้วก็สิซื้อหัวอาหารปลาไปอีกก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปเลยเนาะทุกคนเนาะ ที่จริงมันหมดแล้วเทื่อนึงแหละมันซื้อมันซื้อแล้วมันนี่มันหมดอีกสุดนี้แล้วมันนี่มันเลยโทรให้ข้อยซื้อเนาะก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าผลัดเปลี่ยนกันซื้อเด้หัวอาหารน่ะนะแต่ยังบ่ทันได้กินเทื่อทุกคนเพราะว่าปลาเรายังบ่ทันใหญ่พอเนาะเลยบ่ทันกินเทื่ออีกจักหน่อยพู้นแหละ อีกท้ายเดือนนี่แหละอาจจะได้กินละ ไปทุกคนมีแต่ว่าบ่เว้าหลายเนาะเดี๋ยวเราไปแวะซื้อหัวอาหารปลาก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเราไปแวะซื้อหัวอาหารปลาก่อนแล้วจั่งสิเข้าไปหามันทุกคนไป ร้านนี่แหละที่เราซื้อ โอ้ย ซื้อหัวอาหารปลาเนี่ย เอาหัวอาหารปลาดุกประมาณไซส์ประมาณกลางเนี่ยนะ มัน
ปลากลางว่ะ
อ่า
ปลาดุกว่ะ
แม่นเอาโลหนึ่งเด้อ เพราะมันเริ่มใหญ่ละ
ดุกกลางเอา ปลาดุกกลางเอา
ดูกว้างมันแบบอยู่
เลี้ยงควายเลี้ยงงัว บรรยากาศแบบนี้มักหลายทุกคนเลยเห็นบ่ อยู่ไร่อยู่นา สงบดี มาทุกคน ตอนนี้ฮอดแล้วเนาะ แนวมาเบิ่ง เด็กเด็กสิดเบ็ดก่อน ได้จักโตแล้วสองโตแล้วแม่นบ่
เลย
<laughs> ปลาหยังปลาเค็งติ
โอเคไง
อ้าวอ้ายบัดอ้ายสิดมื้อนั้นคือบ่ได้ <laughs> บ่มาแล้วอ้ายมื้อนั้นอ้ายสิดกับบักน้อยสองคน
ไม่ตัว
บ่ได้จักโตเลยคนละคันเลยนะบ่ได้ตายเงิดอีหลี แต่ตัวนั้นแม่นใส่อันนั้นใส่เข้ากับ โอ้ยเหยื่อมันบ่ปานใดนะเหยื่อนะ เหยื่อมันบ่โอเคปานใดแล้วสิดบ่ได้จักโตเลย อันนี้มันเหยื่อหยังตั๊กแตน
เลยก็เป็น
อืม สร้างว่าเนาะ บัดอ้ายสิดมื้อนั้นกับบักน้อยบ่ได้จักโตเลยแต่จนเมื่อยจนเศร้าเลยนะ ใส่ปลาอยู่ไส อืมโอเคเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่ง โอ้มานมานมาน เบ็ดเบอร์หยังเบอร์น้อยๆติเบ็ดฮะ
เบอร์สองเบอร์สอง
เออ
สอง
มื้อหน้าอ้ายสิมาสิดใหม่บ่ยอมนะสิมาเฮ็ดใหม่ มื้อนี้ว่าสิใส่หาหมากมัน ว่าสิมื้อนี้ว่าสิเอามาสิดอยู่โอ้ยอย่าแหละขี้คร้าน ใส่เออดวงน้อยๆส่ำกันหั้นน่ะส่ำกันกับของอ้ายมื้อนั้นเออเอ้ยส่ำกัน
หลวง ทำไมอ่ะ
เออ แต่ว่าบ่กินเว้ยของอ้ายสิดมื้อนั้นกับบักน้อยงึดอีหลี แต่ว่าน้ำขึ้นเนาะตัวนี้เนาะน้ำหลายเนาะ ฝนมันตกเด้ บ่มานบ่มานมื้อนั้น โอ้แสดงว่าเจ้ามานได้นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งปลาก่อนทุกคน ว่าน้องมัน สิดมาได้สองโต ใส่ ใส่คือบ่เห็น ใส่ปลาปลาอยู่ไส อยู่ไสปลา วางไว้อยู่หวะ <laughs> โอ้โห เออเด้ทุกคนโอ้โอ้โอ้เห็นบ่เห็นบ่ทุกคนตัวข่อยตัวข่อยว่าว่าปลาตัวบักใหญ่ปลาเค็งบักใหญ่ใหญ่เติบเลยทุกคนเด้เนาะใหญ่ได้แม่นว่าน้อยๆได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยสิออกก่อนเลยมันของเขาดีๆก่อนตามนั่นแหละทุกคนถือว่าหมานเติบอยู่โอ้เราทางออกเลยเด้นี่ห่วยมื้อหน้าสิได้มาจัดแล้วซะนะสิบเบ็ดนี่เราทางหญ้าออกมาละแต่กี้บอกหกได้นี่โอ้มื้อหน้ามื้อหน้า อี พี หน้าแกะมือใหม่ทุกคนสิบปลาเค็งเจอกันทุกคน อี พี หน้าสิบปลาเค็งเออมาทุกคนตอนนี้เราก็สิเกลือเนาะเพราะว่าหมูมันบอกว่าบ่ได้เกลือสองมื้อแล้วบ่ได้สองบ่ได้เกลือสองมื้อว่ะป้าดเป็นหยังหัวอาหารหมดโอ้บ่ยอมไปซื้อเนาะหัวอาหารหมดก็บ่ยอมไปซื้อ <laughs> เอาเกลือเกลือเริ่มเป็นจังได๋ล่ะเริ่มใหญ่แล้วบ่
เอาเบิ่งเอาตัวกลางซะบ่เอาตัวกลางซะ
กลางแล้วหั่นเม็ดส่ำนั้นใช่โอ้เริ่มใหญ่เติบแล้วนี่พอปิ้งแล้วบ่ยังวะ
ปิ้งที่ตัวมันจะคักมันจะ
โอ้น้อยๆสิตัวมันคักบ่ให้มันใหญ่หลายเกลือหลายก็ได้เปลี่ยนน้ำสุดได้นี่ตอนใดนี่
เปลี่ยนเอ่ออาทิตย์ก่อน
อาทิตย์ก่อนบ่
มือนึงมาแล้วก็มืออาสามมือแล้วก็เปลี่ยน
เออจากนั้นมาก็บ่ได้เปลี่ยนเลย
อ่ายามฝนได้จังใส่อยู่
แสดง มื้อนี้บ่เปลี่ยนแม่นบ่มื้อนี้
บ่
บ่เปลี่ยนเนาะเกลืออีกดู
อือฮึ
เริ่มใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้บ่บ่มีตัวตายตินี่คนเบิ่งเนาะคนเบิ่งปลาเนาะแต่ละมื้อคนเบิ่งปลา
มันก็นั่งอยู่นี่เด้บักสร้างเอากระตั้งมาตักเอาตักเบิ่งมันจะฮู้
อืมๆเออมาจับเลยมาทุกคนเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งมาตักเบิ่งเนาะว่ามันใหญ่ส่ำใดล่ะยามมาตากล้องตากล้องมือใหม่เฮาเอาตักส่ำนี้บ่ได้เว้ยน้อย
เด้กระต้อง ให้มันกินก่อนไหม
ให้มันกินก่อนวะ
พอแล้วบ่ต้องพอแล้วมันจะมาขึ้นมากินนั่น
เด้ทุกคนถอยออกอีก
มันปักมือเลย
เออบ่ย่านเซียนเนาะบ่ฮู้ว่าอืมทุกคน
โอ้เริ่มใหญ่ละ
ถอยไปดูหั่นพอดีแล้วบ่
เริ่มใหญ่ละ
แต่ว่าย่างอีกเนาะอีกประมาณทิศสองทิศเนาะ
แล้วก็ อี แม่นแม่นอีกสองทิศพอดีปิ้ง
เออ
จ้ำแจ่ว
ตามนั้นแหละทุกคนนะ
อืมมีเพาะ
นั่นแหละ สุดยอด
อ่ะมาละ
ปลามันกินเลยเนาะ
ซื้อโลนึงมาดิ
เออพอพอดีว่ะ
ได้แล้วพอดี
อืมอืม
เดี๋ยวสิให้กินเต็มที่แล้วลงทุนหลายไปเลยนะ
อืม
ก็เลยกินหลายกว่าหมู่แล้ว
อ่ะตามนั้นแหละทุกคน
แต่ว่าพูดนิดหน่อยเนาะโลนึงเนาะ
เออมันใหญ่เด้มันตัวใหญ่เลยเด้บ่เลยน้อยคือกินไวแท้
อ๋อไปว่ามันหิว
เออหรือว่าน้อยโพดบ่เฮาเกลือมันตื่มอยู่บ่
ว่ากี่ได้ก็เกลือ
แรงๆก่อนเนาะ
ได้ที่
อืมปล่อยจังได๋ปล่อยมันสองมื้อสามมื้อบ่เกลือมัน
ว่าหัวอาหารเนี่ย คือคือว่าสามสี่วัน
ก็นางนานใหญ่แล้วเนาะ
ว่าสองมือมันเป็นเนี้ย
อืม
มาบานที่จ่อยสองมือมันเป็นเนี้ย
อืมอืมมามาเบิ่งน้องสิบเบ็ดอีกก่อนคนมันโอ้เรามาทางอันนี้ออกนี่คักได้นี่เนาะมื้อหน้า อี พี หน้าอ้ายสิจัดใหม่บ่ยอม <laughs> มื้อนั้นโอ้เสียดายอีหลีตั้งใจเลยมื้อนั้นตั้งใจคิดว่าสิได้บ่กินมาเป็นน้ำเหยื่อแน่ติบ่อ้ายเห็นเขาเอาใน YouTube หั้นน่ะเขาเอาน้ำมันหมูน้ำมันหมูที่มันดิบๆหั้นน่ะว่าเขาสิดเอาสิดเอาหยังวะฝั่งฝั่งไทยเขาเจ้าเฮ็ดทางฝั่งไทยเขาเจ้าสิดเขาเอาน้ำมันหมูเฮ็ดเอาเอาน้ำมันหมูเป็นเหยื่อได้เอาได้เอาหยังวะเอาเลยเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เราก็มาอัปเดตปลาให้เบิ่งอีกพอดีซื้อหัวอาหารเข้ามาอีกชุดหนึ่งเพราะว่าเหยื่อมันหัวอาหารมันก็หมดเลยเนาะหัวอาหารหมดมันบ่เกลือสองมื้อทุกคนหมูป้ามันบ่โทรบอกอีกได้มันบ่แชตบอกอีกว่าหัวอาหารหมดพี่จนเฮาสิเข้ามาพี่จนเฮาจนมื้อนี้พี่มันแชตมาบอกว่าเออหัวอาหารหมดแล้วซื้อมาแหน่โอ้ก็โพดปล่อยให้มันหมดตั้งสองมื้อเอาแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่ทุกคนสบายดี